ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บาทแข็งเนี่ยไม่ได้บาทแข็งด้วยเศรษฐกิจเราดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับแต่ว่ามันเป็นขากลับกันมากกว่าว่าดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวที่อ่อนค่าลง ทองคำยังทำ new high อยู่ต่อเนื่องนะครับเรามองว่าการที่บาทจะแข็งหลุด 32.8 นี่ก็เป็นไปได้ เพราะว่าส่งออกเนี่ย margin น้อยมากถ้าค่าเงินของเราเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นที่รวดเร็วจนเกินไปนะครับทำให้ส่งออกเนี่ยเจ็บเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ดีต่อสภาพเศรษฐกิจโดยภาพรวม ยกตัวอย่างเช่นหลายๆท่านเขาอาจจะมองว่าเดี๋ยวก็กลับไป34เดี๋ยวกลับไป35แต่ในหลายๆครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
ถ้ามันหลุดลงไป32ล่ะ31ล่ะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งเรื่องของการ ดำเนินนโยบายป้องกันความเสี่ยงมากกว่า แน่นอนครับว่าการที่ทำเรายืนดอกเบี้ยอยู่ที่เดิมนะครับแล้วเขา global เนี่ยลดดอกเบี้ยลงเนี่ยโอกาสที่เงินทุนไหลเข้ามันก็จะมีสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณว่าเราแข็งค่าจนเกินไปแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ยการลดดอกเบี้ยมันก็คงต้องช่วยได้
ไงก็ช่วงนี้ทางคุณแพทริกก็อาจจะจับตาเรื่องของเงินบาทในช่วง 33 32.80 ก็ยังคิดว่าน่าจะเอาอยู่
ครับผมคือต้องบอกว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าหลังจากที่ FED ปรับลงมา50 point เนี่ยทุกอย่างมันก็มีการ reprice กันใหม่หมดนะไอ้33บาท010ประมาณวันนี้มันก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่ได้คิดมาก่อนพอมันมาลงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมคิดว่า
อืม
มันจะเกิดการ consolidate อีกสักช่วงหนึ่งนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในกรอบวันนี้มันก็คงจะเป็น33ถึง33.20ถึง33 33.70ในช่วงสั้นแต่ถ้าอย่างที่ผมบอกครับว่าแนวใหญ่เนี่ย32.80เนี่ยเป็นช่วงที่คิดว่าไม่ควรหลุดเพราะว่ามันจะเป็นแนวเทคนิคของทางเทรดเดอร์นะครับว่าถ้ามันหลุดไปจากตรงนี้ไปเนี่ยโอกาสสุ่มเสี่ยงค่อนข้างสูงนะผมก็เลยให้กรอบเป็นระยะสั้นและระยะยาวไว้ว่ากรอบแรกเนี่ยมันก็ควรจะอยู่ได้33 and above นะครับกรอบที่2ก็คงอย่าให้หลุด 32.80 ไปนะครับ แล้วก็อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยก็ลองดูด้วยว่า fund flow ที่เข้ามาเนี่ยตลาดหุ้นตลาดบอนด์เนี่ยมันเยอะน้อยแค่ไหน
เงื่อนไขอะไรครับที่จะทำให้ตัวบาทเนี่ยมันหลุดแนวรับที่คุณแพทริกประเมินไว้ 32.8 เนี่ยมันจะมีจุด trigger อะไรที่มันจะทำให้หลุดลงไปต่ำกว่านั้นครับคุณแพทริก
ผมคิดว่าวันนี้ก็ถ้าเป็นค่าเงินบาทนะผมคิดว่ายังใช้คำคล้ายๆเดิมนะผมคิดว่าสิ่งที่เราดูหรือแบงก์ชาติเองก็ดูว่าเราเทียบกับเพื่อนบ้านแล้วกันว่าเราเป็นยังไงเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านนะครับในหลายคนก็มองเป็น absolute บางคนก็มองเป็นลักษณะดัชนีชี้วัด RER นะแต่ว่าผมคิดว่าวันนี้ถ้าเรามองภาพตรงรวมๆเนี่ยมันอาจจะมองว่าเราไม่ได้แข็งค่าเกินไปกว่าเพื่อนบ้านนักนะเดี๋ยวผมเปิดกราฟนี้ให้ดูแล้วกันครับจะได้เห็นว่า
ได้ครับ
มี แต่ละคนมองกันยังไงขออนุญาต share screen ตรงนี้แล้วกันครับ
ได้ครับ
ปึ๊บ อันนี้ครับกราฟด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวค่าเงินของเราเนี่ยวันนี้จริงๆถ้ามองภาพรวมนะครับเราก็แข็งค่ามาใกล้เคียงกับมาเลเซียในภาพของ year to date นะครับแต่ว่าโอเคในช่วงที่ผ่านมาสั้นๆเนี่ยเราอาจ จะมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างรุนแรงกว่าที่อื่นนะครับแต่ว่า จีนเองวันนี้ก็แข็งค่าขึ้นมารวดเร็วเหมือนกันหรือมาเลหรือไทยแลนด์หรืออะไรผมคิดว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวกันนะครับเมื่อกี้คำถามว่าเราจะมีโอกาสหลุด 32.8 ได้อย่างไรเนี่ยผมคิดว่าคงเป็นคำตอบคล้ายๆเดิมครับว่าเราคงต้องเห็น
ครับ
Fund Flow เข้ามาตลาดทุนตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็เราคงต้องเห็นว่า Fund Flow นี้ไม่ได้เข้าแค่เมืองไทยมันคงเข้าที่จีนหรือเข้าที่เพื่อนบ้านเราเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับในลักษณะเดียวกันนะครับผมอย่างที่บอกครับว่าเราจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเราแข็งอยู่คนเดียวแล้วก็คนอื่นเขาไม่แข็งด้วยนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเราอาจจะเสียเขาเรียกว่า comparative advantage ในการค้าขายนะครับเพราะว่าส่งออกเนี่ย margin น้อยมากในหลายๆธุรกิจนะครับ
ครับ
ถ้าเขามีการแข็งค่าถ้าค่าเงินของเราเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นที่รวดเร็วจนเกินไปนะครับทำให้ส่งออกเนี่ยเจ็บเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ดีต่อสภาพเศรษฐกิจโดยภาพรวมได้ครับ การเคลื่อนไหวเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่ากระแสเงินทุนพูดไปแล้วถูกไหมครับทองคำเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดไปตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยก็ทองขึ้นบาทแข็งทองลงบาทอ่อนถูกไหมครับ วันนี้ถ้าเรามีเขาเรียกว่ามี
ครับ
trigger ว่าทองคำมีการปรับตัวรวดเร็วลงมาเนี่ยบาทอาจจะกลับไปอ่อนได้นะแต่ว่าถ้าทองคำยังทำ new high อยู่ต่อเนื่องนะครับ เรามองว่าการที่บาทจะแข็งหลุด 32.8 นี่ก็เป็นไปได้ ด้านขวาที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยอันนึงเป็นส่วนที่คนก็พยายามจับตาดูกันนะครับว่า
ครับ
เขาเรียกว่าเงินสำรองระหว่างประเทศของเราเป็นยังไงบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เงินสำรองของแบงก์ชาติเนี่ยก็มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็อาจจะมองได้สองมุมนะครับมุมแรกก็คือมีการเข้ามาดูแลเบื้องต้นนะครับในการที่จะทำให้บาทไม่แข็งค่าเร็วจนเกินไปนะครับหรืออีกมุมนึงมันอาจจะเป็นการ revaluation ของตัว asset ของทางเงินทุนก็ได้ครับว่าพอดอลลาร์อ่อนค่าลงแต่ว่า other currency หรือ other asset class ที่มันมีมูลค่าสูงขึ้นทำให้ภาพรวมของเงินทุนสำรองนี้เราสูงขึ้นได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นการดูหลายๆปัจจัยนะครับไม่ว่าทองคำเงินทุนสำรอง capital inflow นะครับ อะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันยังมีผลต่อเนื่องต่อแล้วก็รวมทั้งการตัดสินใจของแบงก์ชาติด้วยว่าสิ้นปีจะมีการปรับตัวลดลงของดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับอย่างทาง SCB EIC เราเองก็มองครับว่า ปีนี้เราน่าจะเห็นอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่ามีโอกาสปรับตัวลดลงของRP rate ได้นะครับผมแล้วก็ปีหน้าก็ต้องดูสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งอาจจะมีสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับผมสิ้นปีมีโอกาสอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะเห็นเร็วกว่านั้นไหมฮะตุลาเนี่ยอาจจะเห็นเลยไหมฮะ
คือ เราให้น้ำหนักไปที่สิ้นปีนะครับคือผมมองว่าถ้าเราไปดูอย่างที่เมื่อกี้เราพูดแต่ละตัวครับว่า GDP นะครับว่าเป็นยังไงบ้างปีนี้ปีหน้าเราก็มองประมาณ2กว่าๆนะครับซึ่งถามว่าดีไหมก็ไม่ได้แย่แต่ว่าเราอาจจะอยากเห็น 3-4% นะครับถ้าเราอยากจะเห็นลักษณะนั้นนะครับหรือว่า inflation เองผมคิดว่าวันนี้เราคงคุมอยู่ไม่ได้มีปัจจัยกดดันอะไรขนาดนั้น แต่สิ่งที่ผมว่าทุกคนเริ่มพูดถึงแล้วก็พูดถึงในวงกว้างเนี่ยเป็นเรื่องของตัว NPL มากกว่านะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเริ่มเข้ามากดดันในกลุ่มเปราะบางแล้วนะครับว่าทำให้
ครับ
การที่ดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงเนี่ยอาจจะทำให้การสามารถ ability to pay ของเขาเนี่ยค่อนข้างต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้า NPL ในกลุ่มเปราะบางเนี่ยยังค่อนข้าง สุ่มเสี่ยงนะครับผมคิดว่าการลดดอกเบี้ยก็อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยครับ
ปัจจุบันนี้ถือว่าสถานการณ์ค่าเงินตรงนี้นี่คุณแพทริกมองว่ากระทบต่อผู้ประกอบการมากน้อยขนาดไหนไหมครับเพราะว่าดูแรงเหวี่ยงเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรเลยครับอันนี้คุณแพทริกประเมินสถานการณ์ไว้ยังไงบ้าง
ยังเรียกว่าขออนุญาตใช้คำว่าผมว่ากระทบเยอะนะครับผมว่ากระทบเยอะผมว่าเราเองก็ต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับตลาดโลกแล้วเราก็มีบางธุรกิจที่เราเป็นขาใหญ่บางธุรกิจที่เราเป็นขาขนาดกลางหรือย่อมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อรองเรื่องการปรับค่าเงินบ่อยๆเนี่ยเราคงไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดการ volatility ที่สูงเนี่ยหรือความผันผวนที่สูงเนี่ยการที่เราจะมีโอกาสที่จะ ขาดทุนหรือเสียเนี่ยเราก็ค่อนข้างสูงผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าสมมติถ้าเราขายของไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่34บาทถูกไหมครับ ผ่านมาแค่2สัปดาห์ปุ๊บลงไปเหลือ33บาทเนี่ยลูกค้าเองเนี่ยเสีย margin ไปแล้ว 3% นะครับตรงนี้มันเป็นส่วนที่ค่อนข้างเยอะนะครับในเมื่อเทียบกับ margin ที่ทางเราต้องไปแข่งขันกับตลาดโลกแล้วจริงๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันเรื่องค่า <coughs> การผันผวนทางค่าเงินเนี่ย การ move เร็วๆสัปดาห์ต่อสัปดาห์เดือนต่อเดือนเนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าผู้ประกอบการไม่ต้องการที่จะเห็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็เข้าใจว่ามันเป็นตลาดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตลาด global ที่เขาก็คงคิดว่าคุณก็ต้องดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยผมคิดว่าเรื่องนี้ทางธนาคารเองเราก็มองว่าเราคงต้องทำคู่กันไปนะครับว่าเราเองก็พยายามที่จะผลักดันให้ลูกค้าเองผู้ประกอบการมีการป้องกันความเสี่ยงที่สูงขึ้นลูกค้าเองก็ต้องเขาเรียกว่า เริ่มมีเขาเรียกว่ามี จุดมีนโยบายหรือมีความแข็งขันในการที่จะป้องกันความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยอมตัดขาดทุนในบางครั้งเพื่อไม่ให้มันเกิดโอกาสในลักษณะที่หลุดจนเกินไปกินทุนของเราได้ ยกตัวอย่างเช่นหลายๆท่านเขาอาจจะมองว่าเดี๋ยวก็กลับไป34เดี๋ยวก็กลับไป35แต่ในหลายๆครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นถูกไหมครับ
ครับ
ถ้ามันหลุดลงไป32ล่ะ31ล่ะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมครับผมว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งเรื่องของการ ดำเนินนโยบายป้องกันความเสี่ยงมากกว่าว่าถ้าเรา สามารถที่จะป้องกันได้ค่อนข้างดีเนี่ยผมคิดว่าเราก็จะสบายใจกับเรื่องค่าเงินได้
อืมครับผมขออนุญาตถามต่อเนื่องเลยแล้วกันครับว่าเรื่องของทางแบงก์ชาติเองเนี่ยเขาก็ออกมาส่งสัญญาณเรื่องของการดูแลคำว่าประโยคการดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะเรื่องของไม่ให้กระทบกับผู้ประกอบการในธุรกิจที่มีการค้าระหว่างประเทศนะฮะอันนี้ทางคุณแพทริกมองสัญญาณการดูแลของทางแบงก์ชาติปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรฮะเพียงพอไหมครับการส่งสัญญาณออกมาว่าเราดูแลค่าเงินบาท ที่จะแบบประคับประคองให้มันอยู่ใน เสถียรภาพสอดคล้องกับปัจจัยเศรษฐกิจสอดคล้องกับผู้ประกอบการที่ค้าขายระหว่างประเทศนะครับ
ผมว่าวันนี้เราอาจจะเอาผมว่ามองจาก investor perspective แล้วกันนะมุมมองจากพวกเรานะเราก็มองว่าเราก็จะตามติดตามในเรื่องของการประกาศนโยบาย policy ดอกเบี้ยในแต่ละครั้งถูกไหมครับวันนี้เราเองก็ต้องบอกว่าเราอาจจะยังเห็นคร่าวๆว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ส่งสัญญาณจะลดดอกเบี้ยทันทีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เขาเองอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าเขายังดำเนินนโยบายหลักในการดูแล GDP inflation นะครับว่าให้อยู่ในกรอบจะสามารถควบคุมได้นะครับ วันนี้ผมคิดว่าพอมันมีเรื่องของ NPL เพิ่มขึ้นหรือกลุ่มเปราะบางในหนี้ครัวเรือนหนี้สถานะหนี้ครัวเรือนต่างๆเนี่ยผมว่าวันนี้เขามี room นะครับในการที่เขาจะปรับลดได้นะครับแน่นอนครับว่าการที่ทำเรายืนดอกเบี้ยอยู่ที่เดิมนะครับแล้วเขา global เนี่ยลดดอกเบี้ยลงเนี่ย โอกาสที่เงินทุนไหลเข้ามันก็จะมีสูงขึ้นนะอันนี้คิดง่ายๆนะดอกเบี้ยเราเท่าเดิมดอกเบี้ยคนอื่นลดลงมาเงินก็คงต้องวิ่งเข้ามาเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณว่าเราแข็งค่าจนเกินไปแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ยการลดดอกเบี้ยมันก็คงต้องช่วยได้ประมาณนึงอยู่แล้วคิดว่านะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับว่ามันต้องใช้หลายๆปัจจัยในการที่จะตัดสินใจในเรื่องของการลดดอกเบี้ยหรือเปล่านะมันคงต้องลองดูหลายๆอย่างว่าค่าเงินอาจจะไม่ใช่ปัจจัยเดียวสมมุติว่าเรามีเรื่อง inflation อยู่สมมตินะครับเราก็คงจะไม่สามารถจะใช้ เขาเรียกว่า one policy fit for all ได้แต่ว่ามันอาจจะเป็นการดูแลภาพรวมมากกว่า ประมาณนั้น
ครับ ครับครับอันนี้ชวนคุยต่อนิดนึงแล้วกันครับว่า
ครับ
การปรับลดดอกเบี้ยอย่างที่คุณแพทริกประเมินว่าทางแบงก์ชาติอาจจะเห็นในช่วงปลายปีซึ่ง ในมุมของการลดดอกเบี้ยเนี่ย มันจะช้าเกินไปไหมฮะคุณแพทริกเพราะว่า ดูเหมือนว่าเขาจะมองภาพในอนาคตตอนนี้ปัจจุบันเงินเฟ้อก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำภาพของตัวเลขเศรษฐกิจอาจจะยังไม่เห็นสัญญาณของการฟื้นตัวที่มันชัดเจนอันนี้ทางคุณแพทริก ประเมินไว้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ก็ ส่วนตัวผมว่าอย่างที่ผมบอกผมว่าไม่ได้ช้าเกินไปนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเรามองว่าเรื่องของค่าเงินก่อนละกันนะว่าเราเองก็อยู่ในกรอบของเพื่อนบ้านเราก็ยังแข็งค่าขึ้นตามทั่วไปอยู่เนี่ยคิดว่าการค่าเงินเนี่ยมันยังเป็นส่วนที่ก็ยังควบคุมได้อยู่นะครับผม ส่วนในเรื่องของส่วนอื่นเนี่ยก็แน่นอนผมคิดว่าก็คงจะมีการคนอาจจะกดดันบ้างเพื่อให้มีการลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยต่างส่วนต่างๆคิดว่าพอไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือสิ้นเดือนสิ้นปีเนี่ยผมคิดว่ายังอยู่ในกรอบที่เขาสามารถจัดการได้ครับผมคิดว่าไม่ได้ช้าเกินไปครับ
อืมครับเครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลนี่คุณแพทริกพอจะ ฉายภาพให้เห็นได้ไหมครับว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยเขาจะเข้ามาใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลในระยะสั้นอย่างไรการแทรกแซงจะเกิดขึ้นไหมหรือยังไงบ้างครับคุณแพทริก
ผมว่าเราอาจจะไม่ได้ไปคอมเมนต์ตรงนั้นเยอะนะแต่ว่าผมอาจจะพูดในเชิงของฝั่งของเราแล้วกันว่าในส่วนของธนาคารเนี่ยเราเห็นว่า
ได้ครับ
เราคงต้องดูว่าเรามีความสุ่มเสี่ยงในกลุ่มไหนบ้างแล้วก็มีการช่วยยังไงได้บ้างเรื่องนโยบายคงเดี๋ยวคงจะเราคงดูแล้วว่ามีการช่วยเหลือออกมาในรูปแบบไหนบ้างซึ่งว่าแน่นอนครับเราเองก็เริ่มเห็นสัญญาณการเปราะบางของหนี้ครัวเรือนแล้วเหมือนกันนะครับ ถ้าพูดง่ายๆในเรื่องของแบงก์เองในตามตลาดของตลาดธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเราก็มีการเขาเรียกว่าปล่อยสินเชื่อน้อยลงถูกไหมครับแล้วก็ตัวเลข NPL สูงขึ้นเนี่ยก็เป็นสัญญาณแล้วว่าเอ้ยมันไทขึ้นในภาพรวมนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของหลายๆกลุ่มเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าการช่วยเหลือของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีเข้ามาในเฉพาะกลุ่มเพิ่มขึ้นว่าไม่จำเป็นต้องช่วยทุกกลุ่มแต่ว่ามันอาจจะช่วยบางกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางมากกว่านะครับผมหรือว่าธนาคารเองผมคิดว่าเราเองก็คงต้องดูเหมือนกันว่ากลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มที่เซนซิทีฟนะครับว่าถ้าเป็นกลุ่มผมยกตัวอย่างละกันกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่าตลาดบอนด์เนี่ยมีความผันผวนเพิ่มขึ้นถูกไหมครับว่าการ roll over bond ปีนี้ก็ยากขึ้นถูกไหมครับมันก็เป็นสัญญาณที่ว่า ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกโดยที่ไม่มีการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นจากภาคธนาคารหรือภาค regulator เนี่ยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจมันชะงักไปหมดนะครับแต่ว่าถ้ามีการเข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าจะฝั่งเราเองหรือฝั่งของฝั่งแบงก์ชาติเองเนี่ยเข้าไปช่วยบ้างบางส่วนเนี่ยมันก็ทำให้ไปต่อได้วันนี้เองเนี่ยเราทุกคนผมว่าไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือเป็นของทางประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครต้องการเห็นการเจอ recession อยู่แล้วนะวันนี้เองเราก็ยังไม่ได้เห็นจุดนั้นเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเรายังมีเวลาในการที่จะลองคิดนโยบายออกมาว่าเราจะช่วยในกลุ่มไหนเพิ่มขึ้นครับผมว่าวันนี้เรายังมีหลายนโยบายที่ยังสามารถทำได้